เล่นฟรี แจกแหลก รับสงกรานต์กิจกรรม Call of Bingo พร้อมเล่นแล้ว เล่นเลย โอ้โห คือช่วงนี้แบบกิจกรรม Call of Duty มาเยอะมากเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาแบบหิวข้าวหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มากิจกรรมนี้ ผมคิดว่าหลายคนดูหน้าปกดูอะไรก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องพูดหรอก โอเค ก็เป็นเวลาผ่านมา หนึ่ง วันแล้วนะครับ ที่ปืน Man-O-War ใน skin Legendary มา แต่ว่าผมไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ต้องขออภัยจะคิดนานอยู่นะว่าจะเติมอีกหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายก็ welcome แต่ก็อย่างว่านะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยกะว่าจะไปเที่ยวพักร้อนซะหน่อยแต่ <laughs> ช่วงเวลาในชีวิตของพวกเราตอนนี้คือ มันโคตรจะถาโถมเลยครับ มีทั้งหมอกควันโควิด โอ้ my god มันมีทุกอย่างจริงๆครับ แล้วจะมาพร่ำพรื้ทำไมเนี่ยป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมจะได้ทำคลิปมาบ่อยๆนะครับป่ะไปดูกันก่อนเลยดีกว่าครับว่า teaser ของเขาเนี่ยเป็นยังไงครับผมทุกคน แต่ดูจากทรงแล้วจะเป็นแบบพวกผีปีศาจ โอ้โหดูดิ โอ้โอ้โห เฮ้ย ยิงแล้วเก็บวิญญาณด้วย อะไรอะไร เอาว่ะ อันนี้เขาเรียกว่า dog tag นะครับ ที่เป็น อ่าของทหารนะครับ ช่วงสมัยสงครามโลกนะเวลาตายเนี่ยก็จะสามารถรู้ว่าคนเนี้ยชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมโหเอาว่ะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนดีกว่าว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่อันแรกเลย โคตร standard อ่ะ อันนี้คือ เอ็ม โฟร์ นะครับ แต่ว่า เอ็ม โฟร์ มันจะมีลวดลายตรง เอ่อเออเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละครับ เออ มันมี เขาเรียกว่าแสง แสงแห่งปีศาจอ่ะอือโหโคตรน่ากลัวครับ น้องๆ ดูดิอันต่อไปก็จะเป็น calling card ครับ ส่วน calling card เนี่ยทุกคนดูดิ มันเป็นแบบ oh my gosh มีควันไฟ เอ่อ ลุกโชนออกจากกรอบรูปด้วยครับ ดูแล้วมองเห็นถึงความเร่าร้อนของแบบตัวละครตัวนี้เลยนะครับ <laughs> สุดเกิน และนี่ก็จะเป็นล่มครับ ล่มก็ดูเฉยๆเหมือนกันนะ ไม่มีเอ่อการขยับเขยื้อนของลวดลายนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นชามครับ ชาม <laughs> ชามที่แบบอ่าลอกเลียนมาจากประเทศไทยไปเนี่ย โอ้โห คือมันเป็นเหมือนจะเป็นอ่าไหสะกดวิญญาณอะไรประมาณนี้มั้งนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่แหละ ต่อไปก็จะเป็น wingsuit นะครับ เป็นเอ่อปีกใน บี อาร์ นั่นเอง ก็ถือว่าเท่ครับ มีไฟเป็นสีแดง เอ้ยไม่มันไฟตรงไหนวะเนี่ย มันคือควันครับ แล้วก็ smoke grenade ครับ ลวดลายได้อยู่ได้อยู่เนี่ย แต่ไม่ค่อยจะใช้กันหรอกพวกแก ต่อไปฮะ ท่าทางครับโอ้โห โอ้โห มี มีแบบแบบนี้ไหมเนี่ย จะเอาไปฟันคนอื่นเขา <laughs> ด้ามมันเป็นไม้ด้วยทุกคนโคตรเท่ แล้วไปเก็บไปตรงไหนวะเนี่ยหายเฉยเลย ต่อไปก็จะเป็นพลั่วฮะ พลั่ว ไม่อยากจะทำคลิปเอาพลั่วไปฟาดชาวบ้านเขาอีกแล้วเดี๋ยวจะโดนด่าแหมนะครับ แย่พอสมควร ต่อไปก็เป็นตัวละครนะครับ โอ้โห ดูเอ่อต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคือปกติตัวละครที่มันเป็นรูปแบบหัวกะโหลกหรือว่าเป็นซาตานอะไรแบบนี้เนาะมันจะเป็นรูปร่างผอมนะครับแต่ดูจากทรงแล้วตอนนี้ไม่ผอมเลยครับเข้าฟิตเนสเมื่อวานฮะชั่วโมงละยี่สิบห้าบาทไปเล่นเอ่อแขนหลังกับแขนหน้ามาดูแล้วต้องกินต้องกินโปรตีนเป็นจำพวกแบบอกไก่อะไรประมาณนี้ป่ะโอ้โหอันนี้ก็เจาะลึกเกินแต่ดูจากรอบๆตัวแล้วนะครับคือผมจะบอกว่าเป็นซาตานแบบเรียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ครับผมทุกคนคือดูแล้วมีปืนด้วยครับปกติซาตานนี่แบบใช้เวทมนต์หรือว่าเอาเคียวไปฆ่าสะกดวิญญาณเขาใช่ป่ะแต่อันนี้ดูมีเชือก ปักเข้าไปในตัวเลยเว้ย แล้วมีหนามโอ้โหลวดหนามแล้วก็กระสุนปืนครับเหน็บไว้แล้วก็มีพวกแบบ dog tag ติดตามเข็มขัดด้วยครับแล้วผมอยากรู้ว่าไอ้พวกสายไฟเนี่ยมันคือสายอะไรกันแน่วะวิแล้วท้ายรองเท้าครับมีเออเขาเรียกว่าแง่งเอาไว้ฟันคอคนมาด้วยโอ้โหรวมถึงน่าจะมีเลเซอร์ติดหัวด้วยเนี่ยเอ้ยดูไปดูมาเป็นคนเหล็กปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วซาตานอะแล้วเคียวข้างหลังนี่คือโคตรเฟี้ยวฮะถือว่าเท่มากเลย ต่อไปก็ Man-O-War ฮะ ภาพ Holy shit อุ้ย นี่ฮะคือจะเก็บคิวไปทีละสองนะครับแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเนี่ยมีลวดลายคือเอ๊ะแต่ลวดลายมันก็ค่อนข้างน้อยครับดูไปดูมามันมีแค่เขาเรียกว่าไฟที่ติดอยู่เอ่อบนหลังปืนนะครับแล้วก็นี่ครับนี่ฮะมีแค่นี้แหละโอเค โอเคเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเวลาเราขยับปืนเนี่ยก็จะเห็นว่ามี dog tag นะครับที่คอยขยับตามด้วยมีผ้าด้วยนะครับอยู่ที่ปากกระบอกปืนแล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับส่วนไฟไอ้ที่เก็บวิญญาณเนี่ยมันคืออะไรวะผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรครับแต่ที่ signature เลยก็คือปากกระบอกปืนเนี่ยทุกคนเห็นไหมรูปปั้นที่เป็นเป็นมือซาตานด้วยครับแต่ดูจากมือแล้วน่าจะเป็นมือผู้หญิงนะครับโอ้พูดเกินเยอะเกินโอเคป่ะเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าครับการเปิดมันก็ครั้งแรกสิบนะครับและตอนนี้ผมเติม ซี พี มาอยู่ สองหมื่น นะครับแต่ก่อนจะเข้าคลิปครับเหมือนเดิมฮะขายของแป๊บ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคมาเปิดกันเลยดีกว่าครับรอบแรก สิบ ซี พี ครับมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าโอ้โห เหมาอีกแล้วเหรอขอแค่ปืนก็พอนะตัวละครก็ไม่ค่อยจะอยากได้เท่าไหร่นะอยากได้แหละแต่ถ้าเลือกที่จะไม่เสียตังค์ขอปืนพอ โอ้โหได้ชามครับมาขอ legend มาอย่างแรกเลยฮะต่อไป หกสิบ ซี พี ครับรอบที่สาม ป้าบอุ้ยมาวะเริ่มวะ <laughs> เริ่มได้กลิ่นวะกลิ่นอะไรวะเนี่ย ไปต่อไปลูกพ่ออย่าเสียเวลาโอ้โห แต่ปกติถ้าเสียแบบประมาณแค่ สามสี่ร้อย ซี พี แล้วได้ขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มแล้วนะถ้า lucky draw มานะครับมาแบบเนี้ยคือผมบอกได้เลยว่าเติมแค่สามร้อย ซี พี คุ้มครับได้ของ rare แน่นอนฮะสองร้อยแปดสิบ ซี พี ครับรอบที่สี่ เอ้ยรอบที่ห้าดิ โอเคตามท้องเรื่องฮะจังหวะนี้หกร้อยห้าสิบครับเหลือของอยู่ห้าชิ้นน่าจะเสีย ซี พี ไม่ถึงหมื่นนะดูจาก ซี พี ที่เสียไปแล้วนะครับโอเค เอฟ โฟร์ มาแล้วครับ อย่างเท่ คือ signature มันจะมีลวดลายที่เป็นซาตานด้วยแล้วก็จะมีพวกผ้าพันด้วยนะครับถือว่าเท่อยู่ต่อไปก็เริ่มแพงแล้วฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี พี โอ้โหตามท้องเรื่อง เอ้ยถ้าผมบอกเลยนะถ้าผมได้ปืนก่อนนี่คือผมเลิกเลยนะเว้ยขอได้ปืนก่อนได้ไหมขอได้ปืนเถอะ ขอละ เอ้า มันมี smoke อยู่นี่ว่ะโอ้โหนึกว่ามันเสียน้อยโอ้ตายแล้วขอปืนหน่อยครับขอปืนหน่อยครับ โอ้โหตามท้องเรื่องไงท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเค สามพันหกร้อย ซี พี let's do it let's do it let's do it คืออะไรวะผมไม่เข้าใจวะปะ โอ้ยดูมุมนี้แล้ว โอ้ โอ้ เกินไปครับท่านผู้ชมโอ้ my god เอาเรื่องว่ะโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าปืน Man-O-War กระบอกนี้นะครับที่เป็นปืนระดับ Legendary กระบอกใหม่เนี่ยมันจะสวยแล้วก็เวลาซูมเวลาเล่นเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าเนาะแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับแล้วการแต่งปืนของผมก็แต่งเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูการสอนการแต่งปืน Man-O-War ก็เข้าไปดูในหน้าช่องได้เลยนะครับไปไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
One hour later.
โอ้โหทุกคนครับเจอขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้วฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในโหมดปกติแล้วกันนะครับในแรงจับห้องนานมากโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นธรรมดาก่อนละกันนะครับวันนี้ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเรามาเล่นกันแบบนี้ก่อนละกันนะครับถ้าไปเล่นแบบในแรงผมว่าวันนี้เนี่ยก่อนจะได้คลิปนี้คงจะนานมากเพราะว่าผมก็ดึกแล้วด้วยนะครับในตอนเนี้ย ไปครับหุยตอนนี้คือผมอาจจะปรับเปลี่ยนการแต่งให้มันเน้นระยะมากขึ้นนะครับเน้นแบบพวกระยะไกลไปเลยนะ โหถือว่าแรงมากอะแรงจริงครับทุกคน โอ้ยมีคนมาดักหลังไว้ว่ะ มาดิครับ อุ้ยโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยแต่มันแรงมากนะครับ Man-O-War ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะโอเคเรื่องความแรง จะไม่พูดถึงแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงอ่า skin ปืนแล้วกันคือมันค่อนข้างสวยมากเลยนะครับตอนนี้ผม โอเคเราไม่ต้องไปรีวิวตอนนี้เหมือนว่าเอฟเฟกต์จะเต็มพิกัดแล้วนะครับโอ้ถือว่าสวยมากครับทุกคนมันจะสวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยมันดูโอ้โหการเปลี่ยน magazine ก็เท่มากเลยครับ <laughs> โคตรเท่เหมือนเปิดกล่อง magazine แล้วก็เสียบเข้าไปอะไรแบบเนี้ย โอ้โหแรงจัดแรงจัดไอ้น้อง โอ้โหคือเวลาตายเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมดำนะครับแต่ว่ามันจะเป็นรูปร่างเหมือนหลุมดำอะแต่จริงๆมันเป็นหลุมแดงไงครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค โอ้โห แรงเกินจุด A มาแล้ว ปั๊มหลุมแดงฮะแล้วก็จะมีเสียงแบบเสียงซาตานนะครับ โคตรเท่ โอ้ยใครอยากได้ใครชอบเล่น Man-O-War ผมบอกเลยว่า skin นี้ถือว่าโอเคมากๆเลยอะถือว่าสุดเลยนะทุกคน มาดิครับ เอ้า ไม่ตายสักทีวะเนี่ยมาข้างบน โอ้ยเต็มหัวเน้นๆแรงว่ะ ทำไมมันยังแรงแบบนี้เนี่ย Man-O-War ใครที่อยากจะไต่ rank เนี่ยตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า Man-O-War เป็นอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างดีมากเลยนะเฮ้ย เอา กระสุนไม่พอกระสุนหมดครับโอ้โหจบตาพอดีเลยนะถือว่าคุ้มอยู่คือปกติที่เราไม่ได้ใส่ magazine เนี่ยครับมันจะอยู่อ่ายี่สิบห้านัดนะครับค่อนข้างน้อยมากครับทุกคนแต่ว่าถ้าใส่ magazine มาก็จะเพิ่มอีกสิบนัดนะครับเป็นสามสิบห้านัดก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับดันกันต่อเลย ผมเมื่อกี้จับห้อง regen โคตรนานเลย ไม่มาสักที เอา เฮ้ยมันอ้อมไปตรงกลางหมดเลยว่ะ โหนั่นไง โหยิงขายังแรง มาดิครับเน้นๆเขาน่าจะตัวกระตุกเยอะเกินไปนะครับจนทำให้โอ้โห จะทำให้เขาแบบยิงผมไม่ค่อยโดนนะเพราะว่า Man-O-War เป็นปืนที่ค่อนข้างหนักมากนะครับเวลายิงนี่เขาแบบตัวกระตุกกันหมดเลยอะเออ เพื่อนสู้ไผ่วะเนี่ย บับเรียบร้อย very good จริงๆโอ้โหเพื่อน โอ้โหเพื่อนใช้วีโทอ่ะทุกคน เออ เออ มาดิครับ ได้อยู่ได้อยู่แต่ช่วงดึกๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเพื่อในด่านปกติแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีคนเก่งๆเยอะเหมือนกันนะผมเจอ เอฟ ซี ผมบ่อยมากครับในด่านปกตินั่นแหละก็จะมาฝึกฝีมือซ้อมปืนอะไรแบบนี้แหละครับก็สนุกดีเหมือนกัน ถ้าเวลาจับห้องนานๆนะอุ้ยแต่แรงเกินไปแล้ว skin ก็สวยเกิน แล้วเวลายิงแนบสีชื่อของเราก็จะเป็นสีแดงใครที่ชอบสีแดงอย่างกับผมนะครับบอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยว โอ้โห โอ้โหเพื่อนเอาหน่อยเหลือตัวเดียว โอเคสวย โอ้โห มันเลยอะบอกเลยว่า Man-O-War เล่นมันเลยอะ อย่านะอย่ามางัดกับพี่นะเฮ้ย โอเค ข้างใน ปับโอ้ยเสียงปืนโคตรแน่นอะ เสียงปืนแน่นเกินแบบตึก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 อะโอ้ย เอาว่ะ โอ้โห สุดว่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาแล้วกันเนี่ยครับยังไม่หนำใจเลยป่ะ let's go โอเคครับผม Domination เหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็มาดู skin ปืนนี่แหละโอ้เดี๋ยวผมชอบเสียงปืนมันมากเลยว่ะค่อนข้างที่จะแน่นๆอ่ะแบบเสียงเบสหนักๆอ่ะดึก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 อะไรแบบนี้ <laughs> อยากจะฟังเพลง อี ดี เอ็ม โอ้ดูดิ โอ้โห สุดเกิน โอ้ จริงๆแล้วปืน Man-O-War มี skin Legendary ออกมาสองกระบอกแล้วนะครับถ้ารวมกระบอกนี้เนาะหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละเหมือนว่าจะเป็นชื่อ skin Dream Crystal หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้ครับโอ้โหแต่คิวนาตอนนี้ก็ถือว่าเอาการเหมือนกันนะอยู่ใสเอ่ยอยู่ใสเอ่ย โอ้โหเอาว่ะเฮ้ยเก่งเลยคนเนี้ย ไม่ยอมแพ้หรอก เนี่ยครับเริ่มเจอคนเลยครับเทคนิคการเล่นไม่ใช่บอทแน่นอนโอเคขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน อุ้ยโอ้โหโอ้โหเยอะเกิน เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยรอบนี้รู้สึกว่าจะตึงแล้วว่ะทุกคนตึงเฉยเลยตึงก็ตึงดีครับกลัวที่ไหนล่ะเล่นกันเป็นเป็นการเป็นงานเลยรอบเนี้ย โอ้โหมันหลบทันว่ะ เฮ้ยโดนไปนัดหนึ่งว่ะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะมามาเดี๋ยวซ้ายหรือขวาวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย อี เฮ้ยมันโดนระเบิดตายเหรอวะนะ โอเคอุ้ย โอ้โหเล่นเหลือหนึ่งรอดรอดได้จังไหน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอาว่ะผมบอกเลยว่ารอบนี้ตึงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมก็จริงจังหน่อยละ โอ้โหไม่ตายครับเอาหน่อยเพื่อนเอ้ยเจอแล้วว่ะเจอแล้วว่ะ ที่ไหนวะ เฮ้ย เอฟ ซี เฮ้ย เอฟ ซี เหรอเฮ้ยผมเจอ เอฟ ซี แล้วผมพูดเมื่อกี้เองเนี่ยโอ้โหได้จาวูจัด โอเคมาผมเจอ เอฟ ซี มาผมไม่ยอมแพ้แล้วรอบนี้ผมเอาจริงแล้วเอาเด้วันนี้นะครับวันนี้นะครับเอาจริงแหละคนแรกเลยนี่หว่าเอ้ย เอ็ม วี พี ฝั่งนู้นเลยว่ะโอเคปะลุยเลยแล้วกันนะครับ Let's go โอ้แต่แต้มนำห่างเยอะมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าในปกติเนี่ยมัน คะแนนมันแค่ หนึ่งร้อยไงครับมันไม่ใช่คะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะโอ้โหเฮ้ยผมว่าผมคิดว่าถ้าผมไม่ใช้เจ้าปืนระเบิดกระบอก War Machine กระบอกนี้ผมคิดว่าผมแพ้แน่เลยอ่ะ ขอหน่อยแล้วกัน ไป โอเค ไป หูเกือบได้ ไป สวย ช่วยกันเหยียบหน่อยเพื่อนช่วยกันเหยียบหน่อย ตัวนี้บอทตัวนู้นออกตาย โอ้โหโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะแต้มแต้มตอนนี้ก็ใกล้ตีกลับเลยครับขอหน่อยแล้วกัน อย่าห้าวไม่เอาไม่เอา จึ๊กสวยเพื่อนเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยบีช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยฝากเหยียบด้วยฝากเหยียบด้วยโอเคไปครับดันต่อ เฮ้ย โอ้โหโดน Predator skill เลยครับจังหวะนี้ตอนนี้เราได้จุด B ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไป โอ้โหนิดเดียวอ้าวตายระเบิดเฉย <laughs> อะไรครับเนี่ยแต่เล่นกับบอทเวลาเล่นกับบอทด่าน Domination อะไรแบบนี้โอ้โหคือบอกได้เลยว่าบอทมุ่งแต่จะเหยียบอย่างเดียวเลยว่ะโอเค เอาวะเอาวะนกอ้วนๆนกอ้วนๆกินข้าวเยอะหรือเปล่าโอเคเฮ้ย คิดว่าจะรอดหรอครับอุ้ยจุด C ว่ะเฮ้ยเกือบได้จุด C ว่ะแต่ตอนนี้จุด B เรายังไม่เคลียร์เลยอ่ะทุกคน โอ้ไม่ตายครับไกลไป โอเค ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย โอ้โหเยอะเกินเอ้ยจะเสียจุด B ป่ะเนี่ยโหดีนะโดนไอ้ Predator เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ Hunter ป่ะไหนเอ่ย โอ้โหโอ้โห เอาวะเอ้ยได้อยู่วะแต่ผมโดนอีกคนหนึ่งยิงครับจุด B ไม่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 จุด B ไม่ โอ้โหสองตัวโอ้แย่เลยครับตอนนี้คือถ้าเขาได้ B ตอนนี้คือผมแพ้แล้วเนี่ยเอาเลยครับผมต้องดันแล้วแหละผมจะแพ้ เอฟ ซี ไม่ได้แต่ผมได้ยินเสียงมันว่าเขาจะดักอยู่ข้างหน้านะครับ เฮ้ยตรงข้างหลังก็มีขอไปดัน C ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โอเคสวยครับแต่ผมขอเปิด War Machine ก่อนแล้วกัน ปับเอามันไม่เห็นเหรอวะนะโอเคสวย อยู่ไหนอีก โอเคได้ว่ะโอ้ยโอ้ย ไปไปไป ไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต้มโอ้ใครวะเนี่ยโคตรลุ้นเลย เฮ้ย โอเค <laughs> ชนะเฉยวะทุกคนชนะแบบงงๆเลย โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวันนี้ก็เป็นการมารีวิวแล้วกันนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ Man-O-War ครับใน skin Legendary ครับผมก็เสียไปประมาณ เก้าพัน กว่า ซี พี นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ